รักก็เป็นไฟ
ตายก็เพราะรัก
เปิดตำนานกามเทพ เทพแห่งความปรารถนา
ในแบบที่คุณ
ไม่เคยรู้ ถ้าพูดถึงกามเทพภาพในหัวของหลายคน อาจจะเป็นหนุ่มน้อยถือคันศรลูกศรรักให้คนตกหลุมกัน
ยิง
แต่ในตำนานอินเดีย กามเทพคือเทพแห่งความรัก ความปรารถนา และแรงดึงดูด ที่ว่ากันว่าแค่ปลายตาก็ทำให้พระศิวะหวั่นไหวได้ แต่ความรักของเขากลับจบลงด้วยไฟเผาร่างทั้งเป็น ย้อนกลับไป
เมื่อโลก
เริ่มไร้สมดุล เหล่าเทพต้องการให้พระศิวะออกจากฌานเพื่อมีบุตรปราบอสูรร้าย กามเทพได้รับหน้าที่จุดไฟปรารถนาในใจของพระศิวะ เขายิงศรรักเสียงพิณดังขึ้น และชั่วขณะนั้นพระศิวะก็หวั่นไหว แต่แทนที่จะหลงไหล พระศิวะกลับโกรธเกรี้ยว ลืมตาขึ้น และปล่อยพลังทำลายเผากามเทพจนสิ้นร่าง ใช่ครับ เทพแห่งความรักตายเพราะรัก แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น รติเทพีแห่งความงาม และภรรยาของกามเทพ เธอภาวนาอย่างแรงกล้า จนพระศิวะใจอ่อน และมอบพรให้กามเทพกลับมา แม้จะไร้ร่างกาย แต่ยังคงมีอิทธิพลในใจมนุษย์ กามเทพเป็นเทพที่มองไม่เห็นเพราะไร้ร่าง แต่ทรงพลังที่สุดในใจคน เป็นหนึ่งในเทพที่กล้าท้าทายพระศิวะ เรื่องราวของกามเทพคือแรงบันดาลใจของความรักที่ต้องแลกด้วยความกล้า ความรักไม่ใช่เรื่องอ่อนแอ มันคือพลังที่กล้าท้าทาย แม้แต่เทพ บางครั้งการรักใครสักคนอาจต้องแลกด้วยการสูญเสีย แต่กามเทพสอนเราว่าแม้จะถูกเผาร่าง แต่ความรักจะยังอยู่ต่อในหัวใจมนุษย์ทุกคน